สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ทุกๆท่านด้วยพวกเรานะครับ ช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับ ตามติดชีวิตควานช้างนะครับ เช้านี้นะครับ ควานก็ มานะครับ หาหญ้านะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านสารานะครับ ตอนเช้านะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ ไปเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ นี่ก็ เป็นสวนหญ้านะครับของครอบครัวนะครับ น้องกุ๊กกิ๊กนะครับ ที่อยู่หน้าบ้านนะครับสาราเลยนะครับ นี่ก็ เข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับ ผมนะครับ สำหรับนะครับ PFC บางท่านนะครับ ผมถามเข้ามานะครับว่า น้องช้างของเรามีสวนหญ้าไหมมีนะครับ ผมนะครับ ควานก็ ไม่ค่อยได้จะถ่ายคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมนะครับ หญ้าฤดูแล้งก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ ผม โอ้บ้านใครน้อนี่เพิ่งยกใหม่นะครับ สวยรู้แท้นะครับ ผมนี่ นะครับอยู่ข้างสวนเราเลยนะครับ ก็เป็นเครือญาติกันทั้งนั้นนะครับ ผมนะครับฝั่งนู้นก็ น้องนำโชคนะครับ ฝั่งนู้นก็ น้องนคร ทองนะครับ แล้วก็ นี่น่าจะเป็นของน้องแบมนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับสวนยาเรานะครับ ก็ไม่มีน้ำลดนะครับ มีอยู่แต่ว่าน้ำไม่มีไม่ได้ต่อน้ำเข้ามาลดนะครับ เพราะว่า นะครับก่อนหน้านี้นะครับ ไม่มีนะครับ บ้านหลังตรงนู้นนะครับเดิมทีก็ ยังไม่มีไฟฟ้าเข้ามาถึงหน้าสวนเรานะครับ จะมีถึงแค่สุดแค่หน้าหมู่บ้านนะครับ นี่ก็ไฟแล้วก็น้ำนะครับ เดินผ่านสวนเราแล้วนะครับ นี่พ่อควานก็ได้มาล้อมนะครับ เพราะว่าฤดูแล้งนะครับ จะมีวัวนะครับ น้องวัวนะครับ เข้ามากินหญ้าเรานะครับ เราก็ต้องทำการ <coughs> ปักรั้วนะครับ ปักรั้วไว้ ได้ประมาณ1 ปีแล้วนะครับ 160 กว่าต้นนะครับ นี่นะครับ แต่ยังไม่ได้ เอาลวดหรือว่าน้ำกระจับมาดึงนะครับขึงนะครับ นี่นะครับ ว่าพ่อควานก็ตัดหมดแล้วนะครับ ตัดแล้วไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าสู่ฤดูแล้งนะครับ เรามีน้ำลดนะครับ นี่ก็ไปถึงนู่นนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ แนวเขตนะครับ ผมนะครับ แล้วก็ ไปถึงข้างหน้านู้นนะครับ ถนนเลยนะครับ ก็ประมาณ2 ไร่ เศษๆนะครับ ผมก็ กินได้นานอยู่นะครับสำหรับช้างหนึ่งเชือกนะครับ แต่ว่าพ่อควานก็แบ่งนะครับ <coughs> แบ่งให้น้องนุ่นนะครับ ด้วยนะครับ เพราะว่าน้องนุ่นก็อยู่บ้านศาลานะครับ แต่ตอนนี้นะครับหญ้าเรา นะครับไม่มีขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า ขาดแคลนเรื่องน้ำนะครับ แต่ถ้าต่อน้ำเข้ามาคงจะได้กินตลอดปีอยู่นะครับพ่อควานก็ ว่ามีโครงการนะครับ จะต่อน้ำนะครับ เข้ามา ลดนะครับ แปลงหญ้าให้ น้องช้างของเรานะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ ก็เนื้อที่เยอะพอสมควรนะครับ ผมนะครับ ถ้าพ่อควานกินเชือกเดียวก็กินได้นานอยู่นะครับ แต่เราแบ่งน้องนุ่นด้วยนะครับ เพราะว่าของคุณพ่อก็อยู่หมู่บ้านทลานะครับ นี่ก็แปลงข้างๆก็เหมือนเรานะครับ ไม่มีน้ำรดนะครับ ยังไม่ได้ต่อน้ำนะครับ <coughs> ของพ่อควานก็เพิ่งตัดหมดเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าขึ้นมาก็โดนแล้งนะครับ ผมนะครับ ก็อาจจะแห้งๆไปตามฤดูนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เป็นของน้านะครับเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้องช้างก็ตกงานนะครับ แต่ยังไม่ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ ผมแต่เขาก็มาสร้างบ้านรออยู่นะครับ แต่ไม่มีที่ไว้น้องช้างนะครับ ผมนะครับหญ้าก็ปลูกรอเหมือนกันนะครับ ของพ่อควานก็ปลูกรอนะครับ ก่อนเราตกงานเราก็ปลูกรอไว้ก่อนนะครับ <coughs> ควานก็เลยมาปลูกรอนะครับ กลับมาก็ได้กินพอดีนะครับ <coughs> แต่ตอนนี้นะครับเข้าสู่ฤดูหน้าแล้งแล้วนะครับ หลายๆท่านนะครับถามกันเข้ามานะครับว่าน้องช้างของเรามีแปลงหญ้าไหมนะครับพ่อควานก็บอกว่ามีนะครับ มีอยู่2ไร่นะครับ2ไร่หน่อยๆนะครับเพราะตอนนี้ก็ตัดหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ <coughs> นะครับนี่ก็เหลือแค่มันไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันแห้งแล้งนะครับ แล้วก็น้ำเราไม่ได้ต่อเข้ามานะครับ ถ้าต่อน้ำก็คงใช้คะแนนนะครับ พอสมควรนะครับ ควานก็ได้ไปสอบถามนะครับ ผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็คนในหมู่บ้านนะครับ ช่างที่ดูแลน้ำประปานะเขาบอกว่าลงมิเตอร์นะครับ ก็ประมาณ 2,000 คะแนนนะครับ ลงมิเตอร์ให้เฉยนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์ต่อนะครับ อุปกรณ์ต่อหรือว่ากรองน้ำนะครับ เราก็ต้องหาซื้อเองนะครับ อย่างน้อยๆก็ควานนะครับ ก็มีอยู่นะครับ ถ้าต่อก็ต้องมีถ้าอย่างน้อยก็ประมาณ 5-6,000 คะแนนเลยนะครับ ผมนะครับ นี่ก็พามาชมนะครับสวนหญ้านะครับ ของสาวอวบของเรานะครับสำหรับเช้านี้นะครับ น้ำหมอกยังไม่หายเลยนะครับ ผมนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับแม่ๆท่านใดนะครับ ผมนะครับ <coughs> ที่นะครับอยากนะครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับจะสมทบนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ไว้นะครับ มาทำระบบน้ำนะครับ นับเดิมที่นะครับพ่อควานก็ว่าจะสร้างบ้านนะครับ ให้น้องช้างอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราจะไปสร้างอยู่ที่บ้านเรานะครับ แล้วก็ทำบ้านนะครับ คิดไปคิดมานะครับ เดิมทีก็ระบบไฟนะครับ ก็ไม่มีมาผ่านหน้าสวนเรานะครับ แล้วก็น้ำก็ยังไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้พ่อควานก็รู้สึกเสียดายอยู่นะครับ ว่าน้ำไฟก็มาถึงแล้วนะครับ ถ้าเราสร้างบ้านตั้งแต่ตอนแรกอยู่ตรงนี้ก็น้องช้างเราก็คงจะได้อยู่ใกล้เพื่อนๆนะครับ ผมนะครับ ในที่ของเราก็นับล้อมรอบก็มีแต่น้องช้างเลยนะครับ ฝั่งนู้นหลังคาสีน้ำเงินก็เป็นน้องธงชัยนะครับ น้องธงไทยนะครับ แล้วก็นำโชคนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ มีแต่นะครับเครือญาตินะครับ เครือพี่น้องกันนะครับ ผมนะครับล้อมรอบเลยนะครับ นี่ก็พ่อควานก็คิดเสียดายอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ นะครับอยู่นั่นก็เรามีโอกาสเราก็พามาหาเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับผมนะครับ นี่สำหรับเช้านี้นะครับ ตรงนี้ก็ พอตัดได้อยู่นะครับ แต่พ่อควานไม่กล้าตัดนะครับ เนื่องจากตัดแล้วนะครับ เขาก็จะตายนะครับ ตายเพราะว่าเราไม่มีน้ำรดนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีน้ำนะครับ ตัดแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับแล้วก็รดน้ำให้เขาขึ้นใหม่ได้นะครับ นี่ตัดไปสุดนู่นแต่ว่า ยาวแค่ตรงนี้นิดเดียวนะครับ เพราะว่าตรงนี้เหมือนกับ จะชุ่มชื้นกว่าเพื่อนนะครับแต่ข้างในน่าจะ เริ่มตายหมดแล้วนะครับ ผมนะครับ หน้าฝนก็น่าจะได้ปลูกแซมนะครับ เป็นบางส่วนนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับพ่อควานก็พามาชมนะครับสวนหญ้านะครับ ของน้องกิ๊กนะครับ ผมนะบางท่านละถามกันเข้ามานะครับ ว่าน้องช้างของเรามีแปลงหญ้าไหมนะครับ ส่วนข้างหน้านี้ก็เป็นสวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยของ น้องช้างของเรานะครับ ก็มีมะพร้าวมีกล้วยนะครับ นี่ต้นมะพร้าวก็เพิ่งปลูกได้4ต้น5ต้นนะครับฝั่งข้างในนู้นนะครับ แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่มีน้ำรดนะครับ ผม ต้นกล้วยก็กำลังสวยงามขึ้นมานะครับ ส่วน นะครับที่ของสาวอวบของเรานะครับ เราก็เก็บมาใส่นะครับ แปลงต้นกล้วยนะครับ แต่ว่าไม่ใส่หญ้านะครับ เพราะว่าใส่หญ้าน้องจะไม่กินนะครับ ใส่ต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้ามาบ้านศาลานะครับ ก็จะเจอ นะครับสวนน้องช้างของเราก่อนเลยนะครับ ผมนะครับ ในโค้งตรงนี้นะครับ นี่นะครับป้ายหมู่บ้านนะครับ ผมนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ฝานก็มีที่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมนะเป็น นะครับที่ของคุณแม่นะครับ เพราะว่าคุณแม่เป็นคนบ้านนี้นะครับ แต่คุณพ่อเป็นคนบ้านโคกสะอาดนะครับ หรือว่าตำบลบะนะครับ อีกหนึ่งตำบลนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ เดิมที่นะครับ ไม่มีสายไฟมาถึงนี้นะครับ นี่ นะครับ มีแค่ถึงหน้าบ้านตรงนู้นนะครับ ข้างในบ้านนะครับ เพราะว่าเข้าไปอีกประมาณ200 เมตรนะครับ จะมีบ้านนะครับ ผม นะครับ ส่วนตอนนี้ก็จับไฟฟ้านะครับ ก็เดินมาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ ผมนะครับ ส่วนนะครับ ถ้าจะ ทำอะไรก็คงจะง่ายนะครับ ขอไฟนะครับ หรือว่าทำบ้านนะครับ ก็ภายภาคหน้าก็อาจจะทำได้นะครับ ส่วนน้ำนะครับ ผมนะครับที่ เราจะเดินเข้าสวนนะครับ ตอนนี้ก็มีท่อผ่านหน้าสวนแล้วนะครับ ผมนะครับเหลือแค่ไปติดต่อทางทีมงานผู้ใหญ่แล้วก็นะครับช่างดูแลน้ำหมู่บ้านนะครับ ผมนะครับให้เขามาติดตั้งให้นะครับก็สอบถามเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็ใช้คะแนนเยอะพอสมควรนะครับ ผมนะครับ ก็ นะครับหลายๆท่านถามกันเข้ามานะครับว่านะครับน้องช้างเรามีนะครับ แปลงหญ้าไหมนะครับ ก็มีอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ ตัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะแห้งแล้งแล้วก็ตายลงไปนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับจะได้ยุตินะครับ เดี๋ยวเข้าไป ดูหญ้านะครับที่อื่นนะครับ หรือว่าไปหาตัดกิ่งไม้นะครับ ผมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ช่องพังกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับ หรือว่าพี่ๆนะครับท่านใดนะครับ อยากจะเมตตานะครับ ผมนะครับ นะครับติดตั้งระบบน้ำนะครับลดหญ้าให้น้องช้างของเราก็สามารถนำสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม นะครับ เราก็มีแปลงหญ้าอยู่นะครับ น้องช้างบางเชือกก็ยังไม่มีนะครับผมนะครับ เราก็ถือว่านะครับน้องช้างของเราก็โชคดีระดับหนึ่งอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังขาดนะครับ เรื่องน้ำนะครับ ที่จะมาลดหญ้าให้สวยนะครับ ผมนะครับ นี่ก็พามาชมนะครับสวนหญ้านะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ผม นะครับเหลือหลายอย่างนะครับพ่อควานก็ ยังไม่ได้มาดึงนะครับ <coughs> ลวดหนามตรงนี้ด้วยนะครับ กันน้องวัวนะครับ อย่าให้เข้าไปกินหญ้านะครับ ผมนะครับ เวลาเขาปล่อยมาเขาก็ปล่อยมาเป็น หลายตัวนะครับ ก็อาจจะเอาไม่ทันนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสวนหญ้านะครับของน้องกิ๊กนะครับ ก็เป็นนี่ก็เป็นทางเข้านะครับไปจนถึงข้างหลังเลยนะครับ ผมนะครับนี่ <coughs> นะครับสำหรับเช้านี้นะครับก็พามาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ